หนึ่งในสามเด็กจะไม่มีการคลานเกิดขึ้น ถามว่าเฮ้ยแล้วลูกฉันผิดปกติหรือเปล่า หรือว่าลูกฉันเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดหรือเปล่าที่แบบนั่งแล้วคือเกาะยืนแล้วเดินเลยอะไรเงี้ย
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เด็กส่วนใหญ่จะคลานใช่ไหมก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะคลานประมาณนี้นะคะเก้าเดือนก็คือหลังจากที่ลูกเขานั่งแข็งแรงมั่นคงเขาก็จะมีการ step ของการคลานใช่ไหมคะแต่ว่าหนึ่งในสามไม่คลานหนึ่งในสามไม่คลานแต่ว่าลูกสามารถที่จะเกาะยืนและเดินได้เลยนะคะเนาะถ้าสมมุติว่าลูกของคุณแม่สามารถที่จะเกาะยืน และเดินได้เลยนะคะอันเนี้ยไม่ซีเรียสอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าลูกของคุณแม่อุ๊ยแบบสิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะเกาะยืนหมายถึงว่าปีนึงแล้วนะคะเกาะยืนก็ยังไม่ได้เกาะเกาะเกาะยืนแล้วก็คือแบบล้มตึ้งล้มตึ้งล้มตึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเออแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะแบบเออเกาะยืนได้หรือว่าเดินได้อะไรแบบนี้นะคะอันนี้อาจจะแบบบ่งบอกถึงว่าเอ๊ะน้องอ่ะมีในส่วนของกล้ามเนื้อของขาแล้วก็หลังที่แบบมันอาจจะอ่อนอ่อนแรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือคุณแม่ตาหวานก็คือจะบอกว่าอย่างที่บอกค่ะน้องอ่ะไม่คลานแต่ว่าเกาะยืนเลยนะคะกังวลมากไม่ต้องคลานแล้วค่ะไปฝึกลูกเดินได้เลยนะคะคุณแม่ตาหวานโอเคไหมคะไปต่อนะคะ